โครงการ3มมีงานมีเงินมีวิธีการศึกษาเพิ่มภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ20ปีพศ2561ถึง2580ได้กำหนดให้มีการพัฒนาประเทศสู่ความมั่นคงมั่งคัง่งและยั่งยืนซึ่งส่วนหนึ่งจะเป็นการสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจและแข่งขันได้อย่างยั่งยืน โดยโครงการสมมอจัดโดยกรมการจัดหางานภายใต้วิสัยทัศน์โครมการจัดหางานกำลังแรงงานมีงานทำทั่นหน้าทุกช่วงวัยภายในปี2 5 6 5 Full Empowerment for All Age 2022ซึ่งเป็นการสนับสนุนและส่งเสริมให้ประชาชนทั่วไปผู้หางงานนักเรียนนักศึกษาที่กำลังจะจบการศึกษาที่เข้าร่วมโครงการได้มีงานทำมีไรายได้และได้รับการศึกษาต่อในระดับที่สูงข,ขึ้นได้รับประสบการณ์และทักษะตรงจากการทำงานมีระเบียบมินัยและมีความรับผิดชอบจนเกิดการพัฒนาตนเอง วิธีการดำเนินโครงการสามมอกรมการจัดหาง,งานมีหน้าที่สนับสนุนและเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษาและสถานประกอบการเพื่อสร้างเครือข่ายและแนวทางในสถามนศึกษาต่างๆรวมทั้ง,ง,งอาสาสมัครแรงงานภายในจังหวัดโดยโครงการจัดหาง,งานจะลงพื้นที่เพื่อประชาสัมพันธ์โครงการชี้แจงวัตถุประสงค์และวิธีดำเนินงาน เชิญชวนให้สถานประกอบกิจการและสถานศึกษาเข้าร่วมโครงการรวบรวมความต้องการแรงงานเพื่อทราบรายละเอียดตำแหน่งงานสภาพการจ้างงานสภาพแวดล้อมในการทำงานจากสถานประกอบกิจการในส่วนสถานศึกษาต่างๆภายในจังหวัดจะสร้างเครือข่ายผ่านครูแนะแนวหรืออาสาสมัครแรงงานเพื่อเข้าไปชี้แจงรายละเอียดการรับสมัครคัดเลือกและสัมภาษณ์กลุ่มเป้าหมาย หลังจากได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วหากมีนายจ้างผู้ประกอบการที่สนใจอาจจะมีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ (MOU) ระหว่างโครมการจัดหางานสถานประกอบกิจการและสถานศึกษาเพื่อประสานความร่วมมือในการดำเนินโครงการนายจ้างผู้ประกอบการจะนำข้อมูลตำแหน่งงานลักษณะาการทำงานสภาพการจ้างงาน สวัสดิการต่างๆตลอดจนวันเวลาในการเข้าเรียนเพื่อชี้แจงให้ผู้ที่สนใจได้รับทราบสถานศึกษาจะมีการประชาสัมพันธ์โดยจะนําเสนอหลักสูตรและช่วงวันเวลาในการเรียนที่ต้องสอดคล้องกับช่วงวันเวลาในการทํางานของสถานประกอบกิจการ ทั้งนี้โครงการสามสาม,มจะมช่วยให้ผู้เข้าร่วม,มจะได้ประโยชน์จากทุกฝ่าย,ายทั้งผู้เข้าร่วมโครงการสถานประกอบการและสถาบันการศึกษาซึ่งผู้เข้าร่วมโครงการจะมีงานทํามีรายได้และได้รับการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นได้รับประสบการณ์และทักษะตรงจากการทํางานมีระเบียบวินัยและมีความรับผิดชอบจนเกิดการพัฒนาตนเองทั้งนี้ยังช่วยให้สถานประกอบการมีลูกจ้างที่ทํางานประจํา แก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานได้แรงงานที่มีความรู้ความสามารถตรงตามความต้องการทําให้สถานประกอบการมีโอกาสสร้างความร่วมมือทางวิชาการกับสถาบันการศึกษาและยังสร้างภาพจน์ที่ดีแก่สถานประกอบการอีกด้วย และที่สำคัญสถานบันการศึกษายัางได้ข้อมูลเพื่อนำไปปรับปรุงหลักสูตรการเรียนการสอนในการผลิตนักศึกษาบัณฑิตให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานสร้างภาพพูดในวงกว้างและเกิดการยอมรับจากสถานประกอบการและตลาดแรงงานโครงการสามมีมงานมีเงินมีวุฒิการศึกษาเพิ่มผู้ที่สนใจสมัครสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักง,งานสถานงานทั่วประเทศโทรสายด่วน1 5 0 6กด2